สวัสดีครับ วันนี้มาเจอแล้วกับ League of GM จากเกม Pocket Ninja นะครับ วันนี้ใครเจอใครครับ
ทำไมต้องเสียงดัง
อ้าวเสียงเบาๆ
คอนดอร์ฮีโร่
คอนดอร์ฮีโร่เจอกับปักครับ
เจอกับปัก
คอนดอร์ฮีโร่เจอกับปักไหนปักนี่ปักนะครับ
ไก่จะจิกหมา
แล้วผมแล้วนี่จะคุยกันแล้วครับ
ก็พูดนิดนึง
จากคู่ที่แล้วชิโนะกับฮินาตะ
ฮินาตะแพ้ไปอย่าง
ยับ
ยับ
ยับหน้านี่บู้เลย แพ้เละร้องไห้กลับไปกัดหมอเลยกึดกึดกึดเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับว่าเกมจะเป็นยังไง พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับ
พร้อมพร้อม
พร้อมแน่นอนแพ้ไม่งัดกันนะ
อยู่ข้างไหนอยู่ข้างไหน
อยู่ข้างไหน
เริ่มเลยไหมครับ
อัตราต่อรองยังไง
อยู่ข้างไหนอ่ะ
อยู่ข้างไหนก็ได้ที่ชนะครับ
GM อยู่ในข้างนี้
อ่ะ
อยู่ข้างนี้
แดงคูดกับโออาแฮนค็อกนะครับ
มาดูอะครับปึ๊บนี่นะครับ
นี่ครับ ไก่สู้กับหมานะครับรอบนี้
อินเทอร์เน็ตหลุดไปแล้วนะครับ
จริงนะเนี่ยไม่ได้พูดเล่น
เอามา ลุ้นนิดนึงลุ้นนิดนึง
GM เน็ตกากมากๆนะครับ
คู่นี้โอ้โหกว่าจะรอด
กว่าจะรอดเสร็จ
ตาม
กำลังตีกันแล้วครับตีกันแล้วโอ้
ยัง
ปักชนะ
ปักต้องบอกก่อนว่าปักนี่เป็นตัวเต็งเลยตัวเต็งของการแข่งขันนี้
เจ็บเป็นหมื่น
เทนฮินาตะมากับมือ
แล้วเป็นไง
แพ้ครับ
ต้นเกมที่แล้วต้นเกม
เขาบอกว่าจะดูอาจารย์ให้ดูที่ลูกศิษย์มัน เฮ้ยใช่ป่ะ
ไม่ใช่
ฮะ
ลูกศิษย์พลาดไปแล้วไงนี่อาจารย์มา
มาแก้แค้น
ล้างมือล้างมือ
แก้หน้าให้ด้วยนะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
มา
เก้าหางกับแปดหาง
ดู skill ด้วยไอ้
ฝั่งนู้นไม่เห็นเลยอ่ะเอาลงหน่อยเอาลงหน่อย
เอานี่ลงหน่อยเอา
ความช่อง
เริ่มแล้วนะครับ
เปิดแล้วครับโบวาครับเปิดได้สวยครับ
เอ๊ะอะไร
อุ้ย
อุ้ยคอนดอร์ฮีโร่ดูดีนะ
คุกน้ำนะครับ
คอนดอร์ฮีโร่ดูดีนะ
มันดูไม่ดี
รู้สึกปักจะโดนฟอนอย่างเดียวเลยนะครับ
ฟอสซ้ำไปซ้ำมาจ้า
เข้าไป
เอาดีค่ะมีเก้าหางจ้า
เสร็จแล้ว
ยังนะจ้าเดี๋ยวมีระเบิดต่อนะ
ไม่ทันละ
ขอครั้งเดียวปักบอกขอครั้งเดียว
อมตะแล้วนะอุ้ยทำอะไรไม่ได้แล้วปักบอกสบายสบาย
ลบไม่ลบ
สบายสบาย
ต่อด้วย
จบแล้วจบแล้ว ดีนะไม่เอาภาคมาคิว70%อีก
มี8หางมาด้วยครับรอบนี้
เมื่อไหร่มันจะหมดครับไอ
วาลีอยู่นานไปอ่ะ
ตายแล้วจบแล้วจบแล้ว
คือ
จบ
เร็วครับ
จบเกมนี้จบเร็วแน่ครับ
เจอผนึกซาก
คู่ที่แล้วก็อย่างนี้นะ
จบ
แต่ไม่แล้วก็อย่างนี้เพราะเขาไม่มีทางผมว่ามาเละเละ
เฮ้ย
ขอเกินนิดนึงขอเกินนิดนึง
ไม่แน่หรอกอะไร
เกิดอย่างนี้เกิดดีกว่า มดสกิดตับเดี๋ยว
เกิดก่อนเกิด
เกิดอีกโอ้ย
ตายครั้งเดียวไม่พอไงคนนี้
เดี๋ยวผมจะให้โอกาสคุณอีกแค่ทีเดียวนะครับ
นี่ไงมันเป็นตรงนี้แหละมันเป็นตรงนี้แหละ
เราจะชนะเรา
ราศีดีกว่าปึ๊บไหม
เอ้ย
ยังยังอ่ะยัง
เริ่มไม่แน่นอนแล้วนะครับเกมปักครับ
ขอทีเดียวขอทีเดียว
นี่ฟื้นอีกไหมยัง
เรียบร้อย
เรียบร้อย
จบแล้วครับ
เห็นไหม
รวดเร็วมากครับคู่นี้
สายเร็วอย่างนี้แหละ
ถ้าเอาหอยทากมาอะไรอะไรดีกว่านี้
จบแล้วเหรอ
ยังไม่จบ
จบแล้วครับ
พูดแล้วนะนายคนนี้แป๊บเดียวเองตด ครับก็ผลมาแล้วปักชนะไป ขาดลอย ยื้อก็ยื้อไม่ขึ้น นี่จะพูดอะไรกับคนแข่งขันที่ยับไหมครับ
ผมว่าเดี๋ยวผมเสียเวลาจริงๆเลยครับแมตช์นี้ ผมไปนั่งทำงานต่อดีกว่า
มือมันโกงครับโกงโอเคครับ ยังไงสนุกมาก แล้วจะมีอีกไหมหรือว่าเหลือใครอีก
มี
คู่หนึ่งคู่หนึ่ง
ทุกวันทุกวันทุกวัน
มีคู่เด่นเลยป่ะ
มีอีกสองคู่
มีสองคู่
เขาบอกคู่นี้เขาบอกว่าเขามี manual ทั้งหมดอยู่ในมือ
คู่เด็ดคู่โกง
ถ้ามีมันด้วยอยากแข่งเลยจบ นะครับ
เขา set skill ตาม
เซ็ตเรียบร้อยเลย
เลย
คือคู่นี้กินกันไม่ลงแน่นอน ได้เลย เดี๋ยวครั้งหน้าครับ เราดูกันใครเจอใคร วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พร้อมพร้อม มือพร้อม 3 4
ยังไงวะ
ตัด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 
เอาเร็ว เริ่ม
อ่ะรับยังสวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกครั้งครับ กับการแข่ง League of Pocket Ninja ครับ
GM
ก็ต่อเลยก็ได้นะ
ก็ได้ไม่ได้เบรก
อ่ะ
เออไม่ได้เบรก
ก็
อ่า